เมียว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 
เอากัน
<laughs> หมูน้อย โอ้มันก็กินมันก็ดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บกินเนาะ
โอ้ยขี้ตมมันสิถือกู
<laughs>
ฝนตกบ่เศร้าไร เวลาสิแห้งเลย
เอาอันตัวผู้มันตัวผู้หรือตัวแม่นะตัด อ๋อตัวผู้
พอมันสิ
อ๋อตัวนั้นพ่อมัน
มันแปดตัวตายที่ยัง
อ๋อเอามันเป็นหยังคือตาย อ๋อ โอ้ เดี๋ยวมันดูดกินจุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่ หมูน้อย โอ้เป็นแซ่บเนาะพุ่นน่ะ ครับเอาไอ EM ครับ EM มาหัวน้ำ ดับกิน โอ้มุนเอเลี่ย
เอามันดูดจังว่าบักนั่นน่ะ
<laughs>
อันนี้ก็ใกล้แล้วนี่ นี่ก็แพงไข่ยุ่นบ่ดูดหลาย
ตัวน้อยมันบ่ดูดหลายดอกแต่ตัวใหญ่มันดูดคักพุ่นน่ะ
แม่มันนี่แหละ นี่เลยบ่ได้เอายาลงไว้นะมันดูด
อ๋อ
มันสิหามัน
เอาหญ้าลงไปเฮ็ดหยัง
มันกินนี่ล่ะ
อ๋อมันกินหญ้าพร้อม โอ้
เรื่องไหนพ่อมันกิน
แล้วล่ะแม่ มัน
มันบ่ได้หยำเด้มันดูดกินจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ่อิ่มเด้หั่นบ่อิ่มก็เศร้า บ่อยู่ได้ก็เศร้า
<laughs> เออยิงกับเศร้าพุ่นน่ะท้องไข่อ่องลองแองแรงมึงตัวพุ่น
ยาก็
อืม
<laughs> โอ้ พุ่นน่ะท้องปุ้งๆโอ้ย
หมูแคะ
หมูแคะ
บ่แคะแล้วเบิ่งโลด สิแคะอยู่
<laughs> ชื่อมันชื่อหมูอิหยังนี่
หมูสวยงามพะนะ
อ๋อหมูสวยงาม
หมูแคะหมูกระเป๋า
ซุ่มเขาเลี้ยง
โอ
หมูแคะ
้
ปล่อยซุ่มมีเงินน่ะแหม่ซุ่มเขา
มันกลายเป็นหมูกระเป๋าแล้ว
หมูกระเป๋า
มีเงินน่ะแหม่
<laughs> มันใส่พอล้มแล้ว
บ่ค่อยว่านะครับมันอยู่ซ้ำนี่ตลอดมันเป็นตาฮักอยู่เด้
เออ <laughs>
เออ
เออมันใหญ่ดิ
เออ ให้มันอยู่ซ้ำนี่ตลอดแม้ความใหญ่ความนั่นก็ได้
เออมันแบบบ่ซ้ำนี่ตลอดมันเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ
เออ
อืม
มันก็เฮาเป็นตาเลี้ยงเบิ่งอยู่เด้น้อยๆอยู่จังซี่ให้มันน้อยอยู่จังซี่ล่ะอย่าสวย
เออเอาเปาะ <laughs>
มันใหญ่ให้มันเป็นตะป้อมันเป็นตาฮักกับมันน้อยๆมันเป็นตาฮัก
เออ
เจ็ดกินแล้ว
บ่ว่าสัตว์บ่ว่าคนเนาะซั่นดอกคันเป็นเด็กน้อยล่ะเป็นตาฮักเบิดเนาะซั่น
ครับ เอออันนี้มันเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ
แม่ฮะ
อยากเห็น
ถือกินหมูเด้
อิจฉา บ่แม่น
นี่เลยออกไปเลยมึงอ่ะ
มันอิจฉามันว่าผมเล่นกับหมู มันหวงผมหมา <laughs> มันขี้อิจฉา
เหมือนแต่ว่าห้ามมันน่ะกินซะนั่นละกินยาต่อรถ
ไปกินยาบะเนี่ย
เลือกกินเอาอันไหนกินอันไหนบ่กินก็แล้วแต่เกี่ยวใส่กันมาเลย
โอ้กินฮอดหญ้าติ
แต่ว่าหญ้าป้อมกุ้งเนี่ยมันกินยาปวดกบปวดเจ็บ
ครับพุ่นน่ะมันยำก๊อบๆๆพุ่นน่ะแซ่บแท้
กับอัญญาเนาะนะอาเนาะอาสอน
ฮะ
เขี้ยมากอันเนี้ยกินดีดี
มายัง
เนี่ยเขี้ยอันเนี้ย
ขาวๆเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยอันที่เคี้ยวอยู่เนี่ย
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะพุ่นน่ะ
เขี้ยอิหยังเขาเอิ้นดอกอัน
<laughs> เป็นแต่แซ่บ
อันสั้น
อันสั้นขาว
เอออันนี้อันสั้นขาวก็มาแต่เฮือนมีไงสุดสดานตอนเออก็เอามากันอยู่ขวางหัวเพิ่นน่ะ ก็ได้แพ้เท่ากันนี่นะ พุ่นซุ่มหนึงอยู่หัวพุ่นซุ่มหนึงอยู่หัวพุ่น
เมียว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 
จุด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 สันตัว
จุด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 
เอิ้นแมวจังไหนบนแมวเนาะ
<laughs> มันตัวน้อยๆคือกัน
มึงอย่าอิจฉาเด้อบักดัง
มันสิอิจฉานี่เวลาผมเห็นมันเห็นผมเล่นกับตัวใดมันสิฮ้อง
มึงอย่า
<laughs> เออ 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 ขี้อิจฉา
เฮ้ย หลังเลือด
<laughs> เออ เออ
เพื่อนมาเขาเพื่อนเขากินเขาจิ้มนั่นวะ เขากินนี่กันนั่งอ่ะ
เนี่ย
เจ้าของก็ได้จับให้ จับมือ เจ้าของเขาจิ้มน้ำจิ้มให้ อยากให้จิ้มกินคือเจ้าของ
คลิปบ่ ในคลิป
หมาในคลิปเออโอ้ยหามเอ้ย
อ๋อ
เขาก็นั่งเนาะเจ้าของก็กินเนาะกินกินแล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็มากินนี่ก็เออ
<laughs>
ก็สิว่าขอกินเนี่ย เขาก็ได้จับมาเขาได้สิให้กิน อ้าวกูเนี่ย
คนมักเบิ่งเนี่ยนะผมก็มักเบิ่งคือกัน
มันก็คือจังว่า
คลิปพวกคลิปหมาน้อยพวกคลิปหยังซุ่ม
เจ้าของมันก็ได้ทำท่าจิ้มแต่ว่าก็จิ้มบ่ถือหลายดอกจิ้มเพราะทำท่าจิ้ม กินงับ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 
คลิปหมาคลิปแมวมันก็เป็นตาเบิ่ง
โอ้ยหมาเขามันถือได้เขามีเวลาอยู่กับหมามัน
จุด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  มุนเอลิ <laughs> นี่เป็นตัวขี้ช้า <laughs> เด้อ ออกมาออกมา ออกมาไหมออกมาไหม การ ออกมา <laughs> เออ โอ้